สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Joe's Diary วันนี้ผมจะมาทำแซนด์วิชให้ดูครับ แน่นอนฮะมันไม่ใช่แค่ขนมปังสองแผ่นมาประกบกัน แต่เป็น beef steak sandwich ครับ เมื่อหลายวันก่อนเนี่ย ผมได้ไปทานแซนด์วิชที่ร้าน Toastie Smith มาครับ เมนูที่ผมสั่งมีชื่อว่า Wagyu Beef Don ครับ ซึ่งเป็นการเอาข้าวหน้าเนื้อมาผสมกับแซนด์วิชครับ เนื้อสไลด์ที่ปรุงมาแบบข้าวหน้าเนื้อ เสิร์ฟบนไข่ข้นและกะหล่ำปลีซอยครับ ส่วนเรื่องรสชาติกลมกล่อมมากเลยครับ เนื้อสไลด์ไข่ข้นกับขนมปัง เข้ากันได้อย่างดีเลยครับ ส่วนแซนด์วิชที่ผมจะทำวันนี้เนี่ย จะแตกต่างจากของ Toastie Smith นิดนึงครับ ก็คือเปลี่ยนจากเนื้อสไลด์เนี่ยไปเป็น beef steak แทน องค์ประกอบของแซนด์วิชตัวนี้เนี่ยก็จะมีด้วยกัน สี่ อย่างหลักๆครับ มันบด ไข่ ขนมปัง แล้วก็สเต็กเนื้อครับ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คือมันฝรั่งบดครับ หลังจากที่ล้างมันฝรั่งแล้ว เอาไปต้มในน้ำเดือดครับ ทิ้งไว้จนมันฝรั่งสุก เอาไปปอกเปลือก ก่อนจะเอาไปบดครับ ส่วนวิธีการที่จะดูว่ามันฝรั่งสุกแล้วหรือยัง ให้ใช้มีดจิ้มลงไปเลยครับ เนื้อของมันฝรั่งที่สุกจะนิ่ม ทำให้มีดเนี่ยเคลื่อนตัวผ่านลงไปอย่างง่ายดายเลยครับ
Twenty minutes later.
นี่ก็ต้มมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้ว ลองเช็คดูดีกว่าว่ามันฝรั่งสุกหรือยัง อือหือ ด้านในเนี่ยยังแข็งอยู่เลย สาเหตุก็เพราะว่ามันฝรั่งที่ผมเลือกมาเนี่ยมันใหญ่เกินไปครับ ถ้าจะต้มให้สุกเลยเนี่ยคงต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยครับ หลังจากที่ผ่าออกมาก็จะเห็นได้ว่าด้านในยังแข็งอยู่เลยครับ ดังนั้นเราจึงต้องผ่าครึ่งเพื่อให้มันสุกเร็วขึ้นครับ นี่ มันฝรั่งที่สุกต้องเป็นแบบนี้ หลังจากที่มันฝรั่งสุกแล้วให้เอาไปแช่น้ำเย็นครับ เพราะจะทำให้การปอกเปลือกเนี่ยง่ายขึ้น แบบนี้ เวลาบดมันฝรั่งให้เราบดผ่านตะแกรงครับ เพราะว่าเนื้อมันฝรั่งบดที่ได้มาจะละเอียดเนียนแบบนี้ครับ ต่อไปก็เป็นการปรุงรสชาติครับ โดยเริ่มจากใส่นมสด ตามด้วยเนย เกลือ และพริกไทยครับ ส่วนเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ในการผสมวัตถุดิบจำเป็นต้องให้ความร้อนเพื่อนำมาละลายเนยครับ ดังนั้นเราจึงต้องอาศัยความร้อนของไอน้ำที่ระเหยขึ้นมา แบบเดียวกับที่เราละลายช็อกโกแลตเลยครับ หลังจากที่คนจนเนยละลายและทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาล่ะ ต่อไปมาทำไข่ม้วนกันดีกว่าครับ ก็แค่ทอดไข่ไม่เห็นจะยากอะไรเลย ตั้งไฟ ทาเนย เทไข่ กลายเป็นไข่เจียวซะงั้น ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ ได้ไข่พับเฉยเลย อ่ะ รอบสามก็ได้ เฮ้ย บทเรียนที่ผ่านๆมาทำให้รู้ข้อผิดพลาดหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกให้ใช้ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็เติมนมไปอีกนิดหน่อยครับ เพราะถ้าเกิดใส่ในปริมาณที่เยอะเกินไป มันจะทำให้การม้วนไข่เนี่ยยากขึ้นครับ อย่างที่สอง อย่าให้กระทะนั้นร้อนจนเกินไปครับ เพราะจะทำให้เนยเนี่ยไหม้ อย่างที่สาม หลังจากที่เทไข่ลงไปแล้ว ปล่อยให้ไข่เซ็ตตัวสักพักหนึ่ง แล้วก็จัดรูปให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เพื่อให้ง่ายต่อการม้วนครับ และในที่สุดก็ได้ไข่ม้วนมาแล้วครับ ต่อไปมาเตรียมในส่วนของขนมปังกันครับ ขนมปังที่ผมเลือกใช้วันนี้คือขนมปังบริออตครับ สาเหตุก็เพราะว่าขนมปังบริออตเนี่ยมีความหนานุ่ม รวมไปถึงรสชาติหวาน แล้วก็มีกลิ่นหอมของเนยด้วยครับ เริ่มแรกเนี่ยให้เราตัดขนมปังออกมาให้มีความหนาสักประมาณ สามถึงสี่ เซนครับ แล้วก็ผ่าตรงกลาง แต่ว่าไม่ต้องแบ่งเป็นสองแผ่น ลักษณะแบบนี้ครับ เออ เฮ้ย หลังจากที่เอาแมวไปเก็บเรียบร้อยแล้ว เราก็มาปิ้งขนมปังด้วยเนยครับ ละลายเนยให้ทั่วกระทะ แล้วก็เอาขนมปังไปปิ้งครับ ปิ้งเฉพาะด้านนอกก็พอนะครับ ไม่ต้องปิ้งด้านใน แค่นี้เอง เสร็จแล้ว สุดท้ายเรามาเตรียมในส่วนของสเต็กเนื้อกันครับ เนื้อที่ผมใช้วันนี้เป็นส่วนนิวยอร์กสเต็กหรือเนื้อสันครับ เนื้อส่วนนี้เนี่ยจะมีความนุ่มเหมาะกับการทำสเต็กมากเลยครับ ก่อนจะเอาเนื้อไปปรุง เราก็หั่นเนื้อให้มีขนาดพอเหมาะกับขนมปังที่เราเตรียมไว้ครับ เสร็จแล้วก็ปรุงด้วยเกลือและพริกไทยครับ หลังจากเตรียมเนื้อเสร็จแล้ว เราก็มากริลเนื้อต่อเลยครับ ใส่น้ำมันมะกอกลงไป ตั้งให้ร้อน แล้วก็ใส่เนื้อตามลงไปเลยครับ หรือใครจะใช้เนยมาปรุงเนื้อก็ได้นะครับ หลังจากนั้นให้หั่นกระเทียมตามลงไปครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับตัวเนื้อ ส่วนเรื่องความสุกของเนื้อ แล้วแต่คนชอบเลยครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว เมื่อองค์ประกอบครบหมดแล้ว เรามาทำแซนด์วิชดีกว่าครับ เริ่มจากใส่มันบดก่อนเลย ใส่ลงไปด้านล่างของขนมปังที่เราปิ้งเอาไว้ครับ ต่อด้วยไข่ และเนื้อสเต็ก ปิดท้ายด้วยเห็ดทรัฟเฟิลเพื่อเพิ่มความหอมครับ เสร็จแล้วน่ากินใช่ไหม เอาล่ะ มาถึงช่วงเวลาการชิมกันแล้ว เฮ้ย อร่อยกว่าที่คิดว่ะ ขนมปัง เนื้อสเต็ก ไข่ มันลงตัวมากเลย อืม ทรัฟเฟิลเนี่ยกลิ่นหอมมากเลย ยิ่งส่งให้แซนด์วิชชิ้นนี้เนี่ย อร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ ในส่วนของมันบดที่อยู่ด้านล่าง ก็มีทั้งความละเอียด นุ่ม แล้วก็กลิ่นของทรัฟเฟิลอ่อนๆ มันช่างเป็นรสชาติที่ลงตัวมากเลยครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย แซนด์วิชชิ้นนี้อร่อยมาก ผมให้ผ่านเลยครับ ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ จะเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่หรือเนื้อหมู ผมว่าก็อร่อยเหมือนกันครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย